คุณผู้ชมขาบอกเลยว่าช่วงสิ้นปีแบบนี้ใครทำดีกับเรามาตลอดปีเราก็ต้องตอบแทนให้ของขวัญเขาหน่อยนะคะ
ถูกต้อง
ไม่แปลกใจเลยค่ะที่เป็นซุปตาตลอดกาลอย่างพี่อั้ม พัชราภานะคะบอกเลยว่าทุกตำแหน่งอะไรคนใกล้ตัวเนี่ยเธอตอบแทนน้ำใจกันหมดเลยนะคะ
อืม ค่ะ
นี่แหละค่ะบอกเลยว่าสมกับฉายาปีนี้ที่พี่อั้มได้รับนะคะบอกว่าตัวแม่ทำแทนไม่ได้ค่ะเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยมักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักอบอุ่นแล้วก็น้ำจิตน้ำใจมอบให้กับคนรอบข้างตลอดเวลานะคะอย่างที่บอกไปรวมไปถึงน้องหมาน้องแมวด้วยค่ะล่าสุดนะเพื่อนสาวคนสนิทอย่างพี่ยุ้ย ปาป้าเนี่ยได้โพสต์ภาพแล้วก็เป็นคลิปของผู้ที่ได้รับน้ำใจจากพี่อั้มนะไม่ใช่ใครที่ไหนไกลค่ะก็คือช่างภาพจากวิกหมอชิตนั่นแหละคือคุณพี่คนนี้เขามีชื่อเสียงเรียงนามมาว่าณฉัตรซึ่งกำลังจะปลดเกษียณเร็วๆนี้ค่ะเป็นคนที่ถ่ายภาพให้กับพี่อั้มตั้งแต่เข้าวงการแรกๆเลยนะคะ
โอ้โฮ
ซึ่งพอนางเอกสาวรู้ว่าคุณน้าคนนี้กำลังจะปลดเกษียณตัวเองแล้วนะคะก็เลยมอบสินน้ำใจให้ค่ะพร้อมกับข้อความอวยพรที่ทำเอาณฉัตรช่างภาพคนนี้นะน้ำตาลูกผู้ชายไหลเก็บไว้ไม่อยู่เลยค่ะบอกเลยว่า
อืม
ถ่ายคุณอั้มนี้นะคะตั้งแต่เข้าวงการมาตลอดเลยตั้งแต่เพิ่งแรกเข้าวงการเลยอะ
อา รู้จักกันมานาน
ถ้ามีโอกาสพบกันใหม่ก็ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะแล้วก็ลงท้ายด้วยว่าอั้มค่ะเดี๋ยวไปลองดูคลิปวินาทีที่ณฉัตรได้รับของขวัญจากแม่อั้มกันหน่อยจ้า
น้าร้องไห้ทำไมอ่ะ ไม่ต้องร้องไห้ บอกอ้ำหน่อยบอกอ้ำหน่อย บอกพี่อ้ำหน่อย นี่นี่นี่กล้องนี้กล้องนี้บอกอ้ำหน่อย
อ้ำขอบคุณมากนะ เงินเนี้ยเดี๋ยวจะไปทำบุญร่วมกัน ชาติหน้าจะได้มาทำงานกันอีกนะ
เข้าวงการมาถ่ายรูปอะไรกันมาตั้งแต่ยังไม่ดังจนตอนนี้ดังเป็นซุปตาเบอร์หนึ่งของเมืองไทยแล้วแหมคุณน้าเขาก็ดีใจเป็นพิเศษแหละ
ไม่เคยลืมนะคนที่แบบเห็นเราตั้งแต่เข้าวงการแรกๆโอ้สุดยอดเลยนะคุณอั้มค่ะเปลี่ยนบรรยากาศ
ค่ะ ใช่